เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจ
เจ้าอดทนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพอข้าจัดการไอ้สินทูเสร็จแล้ว ข้าจะพาเจ้าไปรักษา เจ้ารออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
อันดา ข้าผิดไปแล้ว ข้าขอโทษ ข้าคงไม่รอด ยกโทษให้ข้า ก่อนข้าตายด้วยเถิด
ข้าไม่คิดเลย ว่าระหว่างเรา จะมาเจอจุดจบแบบนี้
เจ้าหญิงอันดา
อ้าวมาแล้วเหรอทิพย์มณี
ให้คนไปเรียกข้ามีอะไรอย่างนั้นหรือ
อันนี้
ให้ข้าอย่างนั้นหรือ สวยจัง ขอบใจเจ้ามากนะอันดา
สามหาว เจ้าจะเรียกเจ้าหญิงอันดาด้วยชื่อเฉยๆไม่ได้นะแม่ทิพมณี เจ้าเป็นใคร แล้วเจ้าหญิงอันดาเป็นใคร
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ทิพย์มณีเป็นเพื่อนของข้ามาตั้งแต่เด็ก แล้วก็เป็นเพื่อนที่ข้ารักมากที่สุดด้วย ต่อไปนี้เจ้าเรียกข้าว่าอันดาเฉยๆนั่นแหละ
ไม่ดีกว่าเจ้าค่ะ ข้าไม่อยากให้คนอื่นว่าเอาได้
อืมถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรหรอก เอาไว้เจ้าเป็นพี่สะใภ้ของข้า ก็จะไม่มีใครกล้าว่าอะไรเจ้าละ กำไลนั่น พี่ชายข้าเป็นคนฝากมาให้เจ้า ทิพย์มณีเอาคืนมานะ ทิพย์มณีหยุด
แน่จริงก็เข้ามาเอาให้ได้สิ
ทิพย์มณีเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร ขอบพระคุณท่านนะเจ้าคะ ขอโทษด้วยที่วิ่งชนท่าน ท่าน
ข้าคือเจ้าสินทู ราชาเงือกแห่งแดนใต้
ว่ายังไงเล่า ยกโทษให้ข้าได้หรือไม่ เจ้าอาจจะยังแค้นเคืองข้า ที่ข้าทรยศต่อแดนเหนือ แต่ แต่เจ้าจงรู้ไว้ ว่าเวรกรรม มันตามสนองข้ามาตลอด
เพราะข้ารักเจ้า ถึงได้เชื่อในทุกสิ่งที่เจ้าพูด แต่สิ่งที่ข้าได้กลับมาก็คือ ข้าต้องสูญเสียเจ้าพ่อ กับชีวิตของชาวเงือกแดนเหนือ
ข้าเพิ่งสำนึกได้ ว่าเจ้าชายมันตรา ไม่ได้โง่ที่หลงเชื่อข้า แต่เป็นเพราะเขารักข้า ส่วนคนที่โง่ ก็คือข้า ข้าเอง ที่โง่ไปหลงรักไอ้สินทู ยกยกโทษให้ข้า อโหสิกรรม ให้ข้าด้วย
ทิมณี ทิมณี
<laughs>
ข้าขออโหสิกรรมให้เจ้า ทิพย์มณี ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเถอะนะ
ว่ายังไงเรา เจ้ายังหลงเหลือความเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือไม่
อย่านั้นนะเลน อย่าไปหลงกลมัน ฆ่ามันด้วยคาถาสมุทรเถอะ
ใช่เจ้าค่ะ คนอย่างไอ้สินทูไม่คู่ควรกับโอกาสใดๆทั้งสิ้น
ได้ เรามาสู้กันอย่างลูกผู้ชาย
ท่านขุน ลูกจะขออยู่ที่นี่ เจ้าแม่จะว่าอย่างไรบ้างเจ้าคะ
เขาเป็นมนุษย์ ลูกเป็นเงือก ลูกคิดว่าจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาไปตลอดชีวิตได้อย่างนั้นหรือ
ข้ามีข้อเสนอมาให้เจ้า หากเจ้าร่วมมือกับข้า พวกเราจะได้ครอบครองทั้งพื้นดินและใต้สมุทร
ข้าคิดว่าข้าฉลาดพอ คฑาสมุทรมีฤทธิ์เดชจนน่ากลัว ข้าคิดว่าเราต้องหาวิธีการป้องกันเรื่องนี้
ฉันจะเอาคฑาสมุทรไปทิ้งที่หุบเหวแห่งความตายเจ้าค่ะ
มันอันตรายมากนะลูกแม่ไม่อยากให้ลูกไป
ท่านขุนจะไปกับลูกด้วย
อะไรจะทรมานเท่าการอำลา จากคนที่รักรักมากยิ่งกว่า